นี่ก็มาหาเห็ดอีกแล้วนะครับ นี่ครับไม่มีใครขึ้นมาหานี่ มันเน่าหมดอะ เวลาเก็บไปมันก็เละนะครับมันไม่เน่าครับมันมันบานครับ เก็บไปมันก็เละหมด ไม่ดีกินครับ ก็เสียดายเหมือนกันนะผมจะคัดเลือกเอาแต่แบบนี้ครับ นี่ครับ มันได้ขายครับแบบนี้ ที่เป็นจีจีนี่ครับ นี่ครับ ผมจะเอาแบบนี้ เนี่ย คัดเอาแต่แบบนี้ครับ พอเอาไปที่บานๆนะมัน เละครับไม่ได้ขายครับเอาไปก็เละหมด ถ้าอยากบานๆก็เอาแบบนี้นะ ที่มัน ดอกมันแข็งๆครับ ไม่เละ แบบนี้มัน เสียดายอยู่ครับ เละ ปล่อยให้เป็นเชื้ออยู่เนี่ยครับ ไม่มีใครขึ้นมาหาเอาไปหาที่อื่นกันหมดแล้วที่นี่มันก็เยอะ เราต้องหาดอกที่มันเป็นจีจี เดี๋ยวไปเก็บเห็ดขมิ้นด้วยครับ เนี่ยผมหาเอาแบบนี้นะครับ มันล้างง่าย ล้างง่ายแล้วไม่เละครับ นี่ก็ มันบานก็เอาที่เรียกแข็งๆครับ ที่ไม่บานมาก สองสามวันนี้ก็หาก็เห็ดนะครับ แรกตั้งใจจะมาเก็บเห็ดขมิ้นแต่เห็ดนี้ก็เยอะเหมือนกัน ก็ต้องเอาทั้งสองอย่างเลยเนี่ยครับ มาเก็บเห็ดขมิ้นนี่ครับนี่ ครับ เหลืองๆนะครับ นี่นี่นี่โหสวยดอกนี้ นี่ แต่ใครครับ เนี่ยต้องการแบบนี้สุดยอดเลย เนี่ยผมจะมาเก็บเห็ดนี้นะครับ มันเล็กแต่ว่าขายง่ายครับเก็บ ดู อุ้ยสวยๆเลยข้างในนี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เห็ดขมิ้นครับสวยๆเลย นี่ครับ นี่ กำลังบานเลย ครับเอาเห็ดแบบนี้นะครับ เห็ดให้ขายง่าย ยุงก็เยอะครับ ยังยุงไม่ได้ทามา นี่พามาเก็บเห็ดขมิ้นนะครับ เล็กๆมากเราไม่เอาปล่อยมันใหญ่ก่อน คัดที่มันดอกแข็งๆเพราะฝนมันตกใส่ ครับ ผมเอาของมาใส่ก่อนครับ นี่ครับ อุ้ยเยอะแยะเลยนี่ครับ ไปกันดูไปเรื่อยๆครับ นี่นี่ผมต้องการเห็นแบบนี้ นี่ แม่ มาเก็บเห็ดขมิ้นนี้เต็มเลย เดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนข้างบนนู้นเยอะนี่นี่ นี่ก็ได้อยู่ครับมัน แบบนี้ก็ ดอกแข็งอยู่ บานแข็งๆนี้ก็ใช้ได้นะ แต่ถ้ามันมันเละๆแล้วก็ไม่เอานะครับ เห็ดขมิ้นนี่เยอะ ให้แม่มาเก็บแล้วครับ มาตะเกียบแป๊บเดียวดู จะเต็มตะกร้าแล้วเดี๋ยวตักตีนก่อนครับ โอเคครับเดี๋ยวเก็บเห็ดขมิ้นก่อนครับ เห็ดเหลืองๆนี่ครับ ดงเห็ดขมิ้นเลยครับท่าน ดู นี่ ข้างในนู่นนะ เราจะเก็บหมดไหมนี่วันนี้ วันค่ำเด้อเก็บเลย ดอกไม่ใหญ่ ดู ดู ป๊าด เอามาเลยดอกแข็งๆนะแม่ ครับดอกนี้ครับ ใหญ่เท่าหน้าเลย ดู ดูตะกร้านะ ใหญ่ทีเดียวเต็มตะกร้า ดูขามัน ดูเกือบเท่าแขนอะ โอเคไปต่อครับครับ มีมีกี่ดอก นะครับเห็ดขลันเหลือง เห็ดละโงกครับไม่ขลันนะ เออกำลังบานเลยเอาแม่ค่อยแคะเดี๋ยวถ่ายก่อน นี่ดอกใหญ่ นี่ ครับเต็มเลยครับ เห็ดละโงก โอ้วันนั้นเราเก็บข้างล่างนู่นเนาะ มันตรงข้างนี้เดี๋ยวเราเลาะเลาะไปข้างล่างนี่ เห็ดขลัน ค่อยค่อยๆเขี่ยแม่ มันอยู่เป็นหมู่ ดู ขลันเหลืองครับ นี่ครับนี่ อยู่เป็นหมู่ครับ ไม่มีใครเห็นเขาไม่มาทางนี้เขาไปทางข้างบนน่ะ ดีแล้วไม่มีใครเห็น ฮะ โอเคครับเดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนครับ